เอ้ยคิโยมาสะ เดี๋ยวคนดูก็หายหรอก
รองหัวหน้าแก๊ง โตเกียวมาจิไค ริวกุจิเคน ฉายาดราเคน
นี่นี่เคนจิน
อ๋อ ในที่แบบนี้ อย่ามาเรียกชื่อเล่นจะได้มะ
พอดีโดรายากิหมดแล้วนะ
หมอนั่นเป็นใครเนี่ย
ไม่ได้ดูบรรยากาศเลยสักนิด
โอ้
เฮ้ย
เหนื่อยหน่อยนะครับ
เหนื่อยหน่อยนะครับ เหนื่อยหน่อยนะครับ หรือว่า หมอนี่คือ เหนื่อยหน่อยนะครับหัวหน้า
นี่นายชื่ออะไรเหรอ
ฮะ ฮานากาคิทาเคมิจิ
งั้นเหรอ ทาเคมิจิ
อ๋อฮะ